ลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไป ขาย
มีอุปกรณ์มาด้วย
เดินทางมาหลายร้อยกิโล
สุดยอด
สายันคล้อยตาม ลอยลำถึงปากน้ำโพ เห็นหัวเรือลามโซ ข้ามปากน้ำโพ ปาหนันอยู่ไหนเนี่ย ได้ยินเสียงไหน ปาหนัน ปาหนันมากอดพี่แล้วปาหนัน
และแล้วทั้งสอง ผวาเขาเออ
ฮะ
เข้าไปส่งสี่ส่งห้า
ทำไม
อีหนูหลบไปเดี๋ยวก็โดนกระดองเรือ
ไม่คิดจะเบรกด้วยนะเมื่อกี้
พี่บนเรือ
เออ พี่พี่จะมาหาหนังแบบแบบแหลมๆอย่างนี้ไม่ได้ พี่ต้องเอาหัวเรือออกก่อน
พี่พี่ต้องลงจากเรือก่อนเหรอ
ใช่
ได้พี่ลงจากเรือ เดี๋ยวพี่ฝากเรือไว้กับปาหนันด้วยนะ
ได้จ้า
ปาหนันพี่ฝากเรือหน่อย
แล้วก็จึงทำการฝากเรือไว้กับปาหนันฮะ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนไม่เจรจากัน
ปาหนันไม่เคยขับเรือหรือว่าพายเรือครับ
พี่ฝากก่อนปาหนัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทำไม
เดี๋ยว นี่น้องกวางก็เป็นไปด้วยเลยนี่
ส่งอะไรให้ก็เล่นบทคนนี้
เล่นเล่นหมดทุกอย่าง
มาแล้ว
เอาลงเรือกันลงเรือกัน
แต่ลงเรือลงเรือลงเรือ
เด็ดชัยด่ากูแน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกพ่อเขาพายอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวป้าหนัน พี่ตามหาแทบแย่เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ก็ไอ้ไอ้กิษณะอันเสมันจับตัวฉันมาที่นี่โอ
เดี๋ยว กฤษณะน่ะพี่
ใช่อัศนัย
ลิเกคืนนี้ไม่ค่อยได้นอนแน่
เออบอกบอกเขาว่าเรานอนนอนน้อยแต่นอนนะ
เนี่ย ตอนสุดท้ายติ๊บรวมนะ ไม่ต้องรวมแล้วล่ะ
มีเขาชอบตอนพายเรือเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพายเรือแล้วได้ตังค์เฮ้ยเอาเรือมาเลย เดี๋ยวกูจะพายแม่งกันหน้าวัดเลย
ตกลงใครพาจะมา
อัศนัยอ่ะไอ้เจ้าอ่ะเจ้าที่มันที่มันเป็นง่อยอย่างเงี้ย
อัศนัย อะไรนะพี่มองไม่ชัดเลย
เอาไม่ใช่เหรอ
ง่อยอีกง่อยอีก ดูไม่ออกเลย
เอาดูไม่ออก
ง่อยอีกง่อยอีกเอาอีกพาเอาอีก
โอ๊ ยตะคริวกินแล้วมั้ง
พ่อด่าแล้วมั้ง
มันจับตัวฉันมา
มันจับตัวจะมา
แต่มันบอกว่าจะไปฆ่าพี่
จะมาฆ่าพี่
ใช่
ไอ้อัศนัยเนี่ยนะไอ้เจ้าง่อยมันจะมาฆ่าขุนโจรอย่างพี่ได้ไง
ใช่จ้ะ
พี่ยอมไม่ได้อย่างนั้นพี่จะไปจัดการมันด้วยตัวของพี่เอง
เอาแล้ว
ขอบใจใช่ไหม
เอาละ
เสด็จ
ถึงเวลาโลกจำแล้ว
ใช่เอาแม่มาเล่นเองไหม รู้ดีกว่าลิเกเขานะ
แม่เขาลุ้นอยู่
ทำไม
ไม่ได้ เพราะว่าอัศนัยอ่ะเขาไปแบบไม่ธรรมดา
ต้องมีท่าเหรอแม่
ส่วนพี่กฤษณะน่ะเขาก็ไปแบบไม่ธรรมดา
ปกติพี่ก็ไม่ธรรมดานะ
พี่เป็นถึงนักร้องโกลเด้นจอบพี่จะไม่ธรรมดาด้วย
ขออนุญาตครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
เนี่ยไม่ได้ดูเลยรางวัลรางวัลเนี่ย
พี่ไปได้ยัง
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
พี่เป็นถึงนักร้องโกลเด้นจอบพี่จะไปแบบธรรมดาได้ยังไง
ไปธรรมดาไม่ได้เลยเหรอ
สติ
เมื่อกี้เขาไปกันยังไงอะ ไม่ธรรมดาใช่ไหม
ถูกต้องเลย
ใช่เมื่อกี้เขาไปยังไงคะแม่ แม่ลองทำให้ดูสิคะ
มีซอยยิกๆด้วย เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้เธอแฟนไม่มา
เอา
แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีอยากจีบเธอเอาเธอไปแล้วนัดกันให้ดีแต่เธออีกทีจะรีบทนไอจี ความโสดแบบมากระปิกระปายกระปิกระปายกระปิกระปายปอยโสดกินไปต่อกินไปสู้กินกันสู้เราโสดกันยังไม่เราเธอจะมาเลยใหญ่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  นี่
นี่จะพาน้องพี่ไปอาบน้ำไหน
นี่แหละ
แม่
อะไรนะ ชวนเล่นตลก
ฉันฉันเล่นกับใครไม่ได้แล้วต้องคนนี้คนเดียว
อร่อยทุกตัว
นี่ลานงานหน้าเอาหย่อยๆอย่างนี้มาครูเราอ่ะ
เราคอยเข้าซอยอย่างเดียวเลย
ถ้างั้นไม่อยู่ช้า
ไป
พี่ไปจัดการมันหย่อยหย่อยหย่อย
ใช่